ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง แอคชั่น
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆ ดี พี่ๆ น้องๆ อ้ายพี่ทั้งหลายนะครับ มื้อนี้ผมบ่าวจาก็มากับหัวหน้าซอยพาเซ หัวหน้าลมโชยนะครับ มื้อนี้มีหยังกะให้หัวหน้าลมโชยบอกกับเพิ่นว่ามื้อนี้มากินอิหยัง อยู่ใดไปใดครับ อ่ะ เชิญครับผม
อันนี้ครับ ผมออกมากินแทบทุกมื้อครับ อบไก่ครับ อบไก่ใต้น้ำครับ แทบทุกมื้อครับ อบไก่ใต้น้ำก็มีเปิดครับ กินทุกวันเลยครับ กินทุกวันเลย
อันนี้ก็กินทุกมื้อกันนี่
อัน 40 40 โอ้ย 40 พลาดไม่ได้ครับ 40 พลาดไม่ได้ กินทุกวันนะครับ
ถืกเลขบ่ หัวหน้าบอก 4774 ครับ น่าจะบอก 5775 นะ โอ้ย ผมซื้อกัน งวดหน้าเอาไหมครับพี่น้อง 95 59 เราก็บอกครับ
อัน นะ จะว่าจั่งซี้นะครับเด้อ ผมบ่ผิดหรอกครับ เดี๋ยวพวกเจ้าก็ซื้อไปเองล่ะ เดี๋ยวคนก็บ่ค่อยถืกแล้วครับ อยู่กับบ้านผมบ่ค่อยถืก ว่าจะว่าจั่งซี้นะครับเด้อ
บอกมันจะเรียก
พากันย่างแสดงครับ แต่ละมื้อวันนะครับ
มันเจ้าว่าจะเรียกมาข่อยไปจำไว้ห้องเด้อ
ครับ เอาหัวหน้าเอาไหมครับ หัวหน้า มันมีความผิดพลาดเป็นธรรมดา เอ้า หัวหน้า
ผิดพลาดนะครับเด้อ ผิดพลาดเด้อ
กินก่อน กินข้าวกินน้ำก็เรียกน้ำย่อยอย่างน้อยนะครับ นะ อ่ะ ดึกเข้าไปก่อน ของแซ่บอีสาน จึกพร้อมกัน ค่อยกินพร้อมกันเลย
หาอยู่ก็หาไหม
โอ้ มาครับบัดนี้
เดี๋ยว
เออ ครับ เดี๋ยว นี่ คงเสีย
กินก็ไม่แน่
อันนี้ตอนมาเนี่ยนะครับเนี่ย กินด้วยกันนะครับนะ อูไก่นะครับ มากินด้วยกันนะครับ อร่อยจริงๆ นะครับ
อูไก่ดิบ
อร่อยจริงนะครับ
โอ้ นี่ เออ
สุดยอดเลยครับ มากินด้วยกันนะครับนะ
ไม่สมุนไพรเลยสิ
ว่ามื้อนี้บ่ได้ใส่
เดี๋ยวก็
แซ่บคือเก่า แซ่บคือเก่าครับ หัวหน้าซอย
อร่อยจริงครับ
หัวหน้าซอยบ่เทียมให้เอง แซ่บไปแล้ว เดี๋ยวมื้อนี้จะพาฝากผลงานเพลงไว้อยู่ แต่ว่ากินก่อน
เพราะว่าผมทุกวันเนี่ยผมไม่ได้อยู่หรอก ไปมาลำมาลอยนะ
เป็นไงครับ เมื่อวานนี้ก็พาพี่น้องกินก้อยมดแดง เอ้ย ก้อย
หอย
ก้อยหอยใส่มดแดง
อันนี้กินอูครับ กินอูไก่ครับ อร่อยนะ
อร่อย สุดยอดครับ ไก่เฒ่าไก่แก่เขาต้องอูเอาครับ เฮ็ดอย่างอื่นน่ะต้องลาบ ถ้าไปต้มนี่ โอ้ แล้วเลยครับ นี่ผมใส่วุ้นเส้นครับวันนี้ ขออนุญาตกินวุ้นเส้นนะครับ ผมคนมักกินเส้นน้อยหนึ่งนะครับ มันก็สิแซ่บไปอีกแบบนึงนะครับ ถ้าเวลาเขาใส่วุ้นเส้นนะครับ เป็นไงหัวหน้า บอกรสชาติเนี่ยเป็นไง มันแซ่บมันหยังบ่อยู่เนี่ย
แซ่บอยู่ครับ แซ่บ อร่อยครับ อร่อย แซ่บจริงๆ ครับ
ไปกินบ่เส้นนะ เอา พันๆ เลย โอ้ ไงหัวหน้าลมก้อย หัวหน้าซอยไปเด้กินข้าวหลายๆ จะอยู่ร่วมกันโดนๆ นะครับ อยู่ร่วมกันพุ้นละฮอด 80 90 พุ้นละ เป็นพ่อบ้านประธานเมืองอยู่นี่ <laughs> เดี๋ยวเมียมื้อใดก็ว่า ครับลุง
เนาะ บ่ต้องครับ
ปันกันดี เอาไปนี่
เชิญกินข้าวนำกันนะครับเด้อ โอ้ย
ปันกัน กินกัน
บ่ เมื่อวานเนี่ย บ่ เมื่อวานเนี่ยกิน เมื่อวานกินก้อยบักหอยครับ ใส่มดแดงครับ แล้วมื้อนี้กิน กินหนูไก่ครับ กินหนูไก่ อร่อยจริงครับ
โอ้
มากินด้วยกันนะครับเด้อ มากินด้วยกัน
มาบอกบางๆ ไปก่อน จะเป็นหนาหลายมันอีก หัวสักก่อน
มากินด้วยกันเด้อครับ นี่นะครับ หมดสุดท้ายเนี่ย มีแต่บ่มีแมวเงี้ยงครับ
ตั้งตั้งโซ่
เอาข้างๆ เนี่ยพอดีว่า
บ่ดี
โฆษณาครับ เอ๊บ เออ บาดนี่ อันนี้ โอ้ แซ่บ ดึกเอาไว้ ดึก ของแซ่บอีสานครับนี่ มาครับนี่ เอาเดี๋ยว
โทรศัพท์
ครับเนี่ย ว่ามากินมาว่ามากินเขาคือว่าเห็นเขาเกี้ยดิว่าดิ
อันผมบ่
ไอ้พูดคำเนี่ยผมก็บ่ได้เอาเขามาเพราะผมก็อยู่บ้านไอ้บ่มีแม่บ้านครับบ่มีคนหนึ่งเขาไง
บ่เดียว
กินอยู่ผู้เดียวต้องมากินต้องมาเอาถือไว้วางไว้เนี่ย
ผมบ่เคยกินข้าวครับ
ครับ
บ่เคยกินข้าว กินนั่นกับยำกับน้ำนะครับ
ครับ
อิ่มแล้ว อิ่มครั้งอีกครับ
ครับ
ทุกคนทุกคนเด้อครับให้อยู่ที่สบายให้อยู่ที่มีแห้งนะครับเด้อฟังถึกเลยบ่ครับทั้งคุณอ่ะถึกบ่เรียกอ่ะ
คันถ้าบ่ถือกันก็จะให้จะขอย้ายให้เจ็บจะให้ไข้จะให้ป่วยอยู่น้ำปีน้ำนองน้ำลูกหลานนะหัวหน้า
แม่นอยู่
ถ้าถือก็มาเรียนน้ำก็ได้
อันฟังกันถือคักบ่ล่ะครับเรียกทั้งคุณอ่ะ
ถือกินถือว่ากินดิ
ถือกินต้องถือบ่กินบ่ละ เจ็ด
ครับ
อำเภอทั้งสองขอนแก่น
อุบลหนองคาย
เจ้าน้องคายแม่นหมด เจ้าเจ็ด
พอพี่น้องยังเดียวกินพร้อม
เจ็ด
เอาเขาเอาเสื้อเขาไป
กรุงเทพ
ไปเขาข้ามกัน
แนวกรุงเทพแนวกรุงเทพเขตกรุงเทพเมืองนอก เขต งัดต่างสุรินทร์แม่น
เอาเจ้าตักไปเจ้าตักไอ้วุ้นเส้นไปกินวุ้นเส้นให้เพิ่นเบิ่งเนี่ย
ท่านเกิดคนเขาที่เขาเสียงมันบอกว่าที่นี่จะว่าขึ้นมาจะว่าเสียงนี้บอก
ฮะ เอา เอาเจ้าตักวุ้นเส้นไปกินวุ้นเส้นให้พี่น้องเนี่ยเอา
นี่ครับเด้อมุนเซนครับ
กินเนี่ย
ผมกินครับมุนเซนครับ
โอ้หนุ่มหอมครับนี่
นุ่มหอมไม่ดีครับมุนเซนครับ
ลองมึงลองมึง
อันนี้ผมกินข้าวสวยนะครับเนี่ย
หลานซ้ายเห็นให้กินครับ
ครับกินข้าวสวยเลยครับผม
อันนี้ในฐานะเป็นพ่อใหญ่เหรอครับแต่ว่าเป็นคนหนุ่ม
หัวหน้า
หัวหน้าซอยไปเซ่โอ้จะเอิ้นพ่อใหญ่เท่าเออหัวหน้าซอยไปเซ่ละดีแล้ว แซ่บอ่ะกินได้ไหมว้าวเนาะ
นี่เรา
แซ่บแซ่บโอ้
แซ่บครับแซ่บ
ดีใจน้ำ
ยกโป้ดี
หัวหน้าซอยภาษีอยู่ครับเพิ่นกินข้าวได้หลายสิได้อยู่กับทีมงานไปอีกโดนนะครับจะได้ออกรายการเรื่อยๆนะครับเป็นพระเอกรายการต่อไปนะครับ
อันนี้ข้าวสวยผมนะครับเนี่ยมันข้าวเลี้ยงนะครับข้าวสวยนะครับ
โอ้
ข้าวสวยเพราะว่าที่ว่ากลางวันไม่ได้กินครับ มันยากครับมันยาก ไม่ได้กินเลย
ธรรมดาโอ้วุ้นเส้นใส่น้อยผลเนาะโอ้เพียครับตักเอาข้างๆนี่ครับนี่ โอ้ย อยากกินครับ เอ้ย ใส่อันเดียวย่านมันดูดน้ำหลาย แต่มันมีน้ำสด ถ้าใส่สองอันนี้ดูดน้ำได้ล่ะ เดี๋ยวมันนี่แห้งเลยนะ เลยนี่คิดว่าพอดี โอ้ หอม หัวหน้าซดน้ำมึง อยู่ไทยไหม
โอเสนียนที่ก็นั่งกินครับ
เออ
โอเสนียนที่ตั้งได้ครับ เออ โอเสเว้าย้ำพ่อ
ผู้ดี
คน
ผู้ดี
คนสั่งน้ำหน้า ว่าบักขี้ยาขี้เหล้า เกิดเป็นมือมีแต่เมา เขาเว้ากันว่าลุงหู ผู้สาวบ่มัก เขาสั่งสั่งข่อยก็ฮู้ ชีวิตเป็นอยู่ รอบ้านเมาเช้าเมาเย็น บ้านใดมีงาน เขามีการกินเหล้า ข่อยก็ไปนั่งเฝ้า เมามัวให้คนเห็น น้ำบ่เคยอาบ ไผมาใกล้ก็ถืกกลิ่นเหม็น ประเภทเหล้าบ่ซื้อบ่เซ็น ว่าแต่เห็นขอกินบ่เซา เมาได้เมาดี ขอเอาดีกรีเป็นหลัก คำที่ข่อยมัก คือคนเอิ้นบักขี้เหล้า ลูกเมียบ่มี ก็ย้อนจังซี่
พี่น้อง
สิมาเอา เมาเป็นหมู่หมาเกือบขี้เถ้า
เมาอยู่ใต้ตาราง
เอาละครับ มื้อนี้ก็สำหรับคลิปนี้สั้นๆ นะครับ พวกผมก็สันทนาการนะครับ ก็คือกินก็กินมาคักแล้ว กินดิบก็ครับ ก็กินไปเรื่อยๆ ผมก็เลยว่าออกมาให้พี่น้องบันเทิงมีความสุข แล้วก็เวลาเครียดจากงานมานี่ก็มา ผมมาเบิ่งบ่าวจากับหัวหน้าซอยพาเซนะครับ หัวหน้าลมโชยนะครับ ก็สร้างความสนุกให้พี่น้องนะครับ กินแน่คุยแน่นะครับ จะไปจริงจังกับการกินอิหยังคักหลายครับ ก็ม่วนๆ กันไป ถือว่าเป็นพี่เป็นน้อง เป็นเพื่อนเป็นฝูงกันนะครับ พวกผมบ่ได้ต้องการอิหยังมากมายดอกครับ ก็แค่อยากมีเพื่อน มีฝูง มีคนที่อยากฮู้จักเฮาอีหลีนะครับ นะ ผมก็อยู่หัวหน้า หลังจากบ่าวโรซ่ากับไอ้บ่าวป่องนะครับ เพิ่นได้ออกจากวงการไปก็มีหัวหน้าซอยพาเซผู้เดียวนี่แหละครับ ที่อยู่ร่วมกันก็ได้
ผมที่ว่า
ครับ เอ้า บอกเพิ่นไป ที่เจ้าบัดนี้
อันผมจะว่าจังซี่ครับเด้อ เพื่อนะครับ ว่าผม 10 นิ้ว 10 นิ้วกราบ 10 นิ้วกราบพี่น้องป้องปายครับ 10 นิ้วครับ ครับ 10 นิ้วลูกหลานก็ขอให้อนุโมทนาสาธุนะครับนะ เดี๋ยวผม 10 นิ้วละ ขอวิงวอน ขอวิงวอน ขอนำพี่น้องป้องปายครับ
ครับ
เพราะว่ามีไหมครับ ที่ว่าลูกหลานไม่ได้กวน ไม่ได้ยุ่งอะไรหรอกครับ
ครับ
ที่ว่าพวกผมลงที่ว่าแค่ลงแบบนี้ครับ ที่ว่าลงพื้นที่ที่ไหนก็ตามครับ ที่ว่าขอจะยุ่งกับผมครับ ได้เป็นอย่างนั้นอย่างนี้ครับ
อ๋อ โอเคครับ
ผม
ให้เข้าใจนะครับ ว่าพวกผมก็บ่มีหยังหลาย
ครับ
มีส่ำนี้
ครับ ผมมี
มีอะไรก็มาคุยกันได้
มีอะไร มีคุณค่าครับ
เอนกายลงนอนกอดหมอนเคียงร่าง
คิดถึงหน้านวลนาง
สุดอ้าง
ว้างขอความอาลัย